หนึ่งคุณศิวพรฮะเรื่องของข่าวดีคุณครูผู้หญิง
ครูค่ะ โดยเฉพาะครูผู้หญิงละกัน เชื่อว่าครูผู้ชายเองก็ดีใจไม่น้อยไปกว่าครูผู้หญิงนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะที่ประชุมครม.นะคะ ได้มีมติยกเลิกให้ครูเข้าเวรที่โรงเรียน มอบหมายนะคะ ให้ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ดูแลความปลอดภัยแทนค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติยกเลิกระเบียบราชการเมื่อปี 2542 ที่กำหนดให้สถานที่ราชการทุกแห่ง จะต้องมีการจัดให้มีเวรรักษาการ เพื่อดูแลและก็ป้องกันความเสียหาย อันจะบังเกิดแก่สถานที่ราชการ โดยการยกเลิกระเบียบดังกล่าวค่ะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา และหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจากนี้ไปนะคะ สถานศึกษาจะไม่มีการที่เอาครูเนี่ยมาเข้าเวรอีกต่อไปแล้ว โดยการทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้อยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ให้มาทำแทน
ครับ
ทั้งนี้ค่ะจะมอบหมายนะคะให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐเนี่ยไปจัดทำแนวทางปฏิบัติตามมติยกเลิก ให้ครูอยู่เวรโรงเรียน ให้รับทราบต่อไป เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ครูทุกคน จากบุคลากรภายนอกที่เข้ามาภายในสถานศึกษาแล้วก็หวังจะมุ่งร้ายค่ะ
มาดูอีกด้านหนึ่ง เมื่อครูไม่ต้องมาเข้าเวรโรงเรียนแล้ว ก็ขออย่าให้ละเลยการจัดระเบียบดูแลเรื่องการเรียนการสอนของนักเรียนให้มีคุณภาพ นอกจากนี้ที่ประชุมครับยังได้เห็นชอบหลักการที่กระทรวงศึกษาธิการจัดทำคำขออนุมัติคืนอัตรานักการภารโรงกว่า 14,000 ตำแหน่ง เพื่อให้ทุกโรงเรียนมีนักการภารโรงประจำซึ่งจะช่วยทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยได้อีกทางหนึ่ง